อ้าว
กลับมาแล้ว
โอ้คิดถึงจัง
ซุน เจ้ากลับมาแล้วเหรอ
เอ่อเอ่อ
ฮะ เจ้าบาดเจ็บเหรอ
เรื่องมันยาว
เจ้าหนุ่มเซ่อเอ๋อนั่น กลับกล้าลงมือสังหารเจ้าโดยตรง
หากข้าตายในเขตแดนต้าถังเขาก็ไม่มีส่วนในเรื่องนี้ ถ้าเป็นข้า ข้าก็คงไม่ปล่อยโอกาสนี้ไปแน่
ครั้งนี้เสี่ยงเกินไปอยู่บ้าง ถ้าถูกเขาฟ้องร้องไปที่ท่าเขอหาน
ไม่หรอก ข้าเข้าใจนิสัยเขาดี เขาไม่มีทางไปฟ้องร้องเองแน่นอนก็เท่ากับยอมรับตัวเองเป็นฝ่ายแพ้ ในเมื่อจะแย่งชิง ก็ต้องยอมรับผลที่ตามมา
นี่ใครทำแผลให้เจ้าเนี่ย เละๆเทะๆอะไรเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นไม่แน่อาจเจ็บหนักจนรักษาไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ยิ้มอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
เจ้ามีเรื่องปิดบังข้าใช่ไหม
อืม รักษาระยะห่างหน่อย
สตรีชาวต้าถังทำแผลให้สินะ เธอฉินถูกคาเซอร์มาแล้วถึงนอกประตูค่ายแล้ว ผู้นำทัพสงซือมาทำอะไรที่นี่
ที่ควรมาก็ต้องมา
อืม อืม ใหญ่ฮะ อืม
ข้ายังไม่ได้รายงานเลย
ฮ่า เลอซุน ยังไม่ตายหรอโอ้โหเจอกันก็ทักทายอย่างจริงใจ ข้าปลื้มใจมากเลยนะ โอ้โอ้เฮ้ยนี่เขาตาบอดเหรอ
มีลมก็ผายออกมา
โอ้ยนี่ก็จริงใจเหมือนกัน นี่ไม่ต้องทำท่าแบบนี้กับข้าก็ได้นะเจ้าคิดว่าข้าอยากมาหรือไง ตาเคอหานให้ทัพสงสื่อของข้าลงใต้ ก็เพื่อให้ไปสั่วโจเป็นเพื่อนพวกเจ้ากลัวพวกเจ้ารบแพ้น่ะ <laughs>
แล้วอะไรอีก
โอ้นี่ไง คำสั่งทหารของท่านเคอหานอ่ะ ต้าเคอหานให้ทัพสงซือของเราเป็นผู้รับผิดชอบภารกิจครั้งนี้ครั้งนี้ทัพสงซือเรามีอำนาจรับผิดชอบเต็มที่ดังนั้น ทุกการเคลื่อนไหวของทุกคนในทัพอิงซือของพวกเจ้าล้วนต้องรายงานต่อข้า
การทำอะไรต้องพิถีพิถันในการติดต่อสื่อสารแล้วเรื่องของทัพสงซือของพวกเจ้าก็ต้องมารายงานทัพอิงซือของเราด้วยใช่ไหม
ไม่ได้เขียนไว้
เจ้ากลับไปได้แล้ว เมื่อกี้เขาพูดถึงไหนแล้ว
อ๋อพูดถึงป้าลูบอกว่าตัวเองง้างธนูยักษ์ได้อยากเข้าร่วมการล่าในปีหน้ายังมีเก๋อซางอยากเรียนขี่ม้ายิงธนูแม่ของนางไม่เห็นด้วยก็ถูกเป็นสตรีจะเรียนขี่ม้ายิงธนูอะไรอ่ะ
กลับไปข้าจะพบแม่ของนาง บอกว่าข้าเห็นด้วย
เจ้าเห็นด้วย
เฮ้ยพอแล้ว ข้าไปละ เฮ้ยคอยดูไปแล้วกัน
ดูท่าคงมีคนไปเป่าหูต้าเคอหานอีกแล้วล่ะถูกคาเซอร์ผู้นี้ไม่ยอมรับเจ้าเสมอมา ปากว่าจะมาช่วยเจ้ามิสู้บอกว่าจะมาแย่งผลงาน ใช้หัวไม้เท้าคิดจึงนึกออกว่าใครเป็นคนออกความเห็นผีสางเช่นนี้ออกมา
หากเสียเปรียบเพียงครั้งเดียวก็ถอยกลับ ก็คงไม่ใช่เซ่อเอ๋อหรอก
จริงสิเมื่อกี้เจ้าบอกว่าเจ้าเห็นด้วยที่จะให้สตรีเรียนขี่ม้ายิงธนู
ใช่ ข้าเห็นด้วยแล้ว
ผู้เฒ่าไห่ผู้เฒ่าไห่ท่านดูยังมีเหล้าด้วย
โอ้ดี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 
ไก่ย่างเนี่ยอร่อยเป็นพิเศษเลยดมดูสิ
อืม
หอมใช่ไหม
อืม
เอามาซูซูจะปฏิบัติท่านดื่มเหล้าเหล้าเนี่ยหอมมากเลย
ไหนเออเออ หอมมากเลย เออโอ้ยกลิ่นหอม
ท่านอาหมาจือดื่มเหล้า
หอมโอ้โห เออ
มาดื่มให้หมด
อืมอ่าดื่มดื่มดื่มดีดีอืม เออ
อะ
อืมเอาอีกถ้วยหนึ่ง
มาดื่มอีก
มาเ
กินให้
นะ
ติมเติมเติมอีกหน่อยอีกหน่อย
เต็มเลย
ฮะ
เออ อืม
มา
มา
อีกชามหนึ่ง
ดีดีดีเติมมาเติมมาเติมมา
ดื่มอีกนะ
เติมหมดถ้วยหมดถ้วยเออ
หมดถ้วย อืม
อ่า
อืม
และเย็น
<laughs>
เจ้าอยากจะหนีเหรอ
อืม
หากพวกเขาพบเข้าแล้วก็ต้องฆ่าเจ้าแน่
กว่าข้าจะมอมเหล้าพวกเขาเมาไม่ง่ายเลยถ้าไม่หนีอีกคงไม่มีโอกาสแล้วไม่แน่พรุ่งนี้พวกเขาคงขายข้าไปตัดแขนตัดขาเป็นขอทาน หากเจ้าไม่ยอมอย่าโทษว่าข้าไม่พาเจ้าไปนะ
แต่ว่า ข้าไปกับเจ้าด้วย
แบบนี้สิถึงเป็นพี่น้องที่ดี ระวังหน่อย
ซูซู พวกเขาลั่นดานประตูไว้ พวกเราจะทำยังไงดีล่ะ
มา มา และเยียนเจ้าดูตรงนั้นมีโพรงมันสูงเกินไปพวกเราปีนขึ้นไปไม่ได้หรอก
แต่ว่าซูซูพวกเรามีกันสองคนนะ
ใช่และเยียนข้าจะนำไปก่อน เจ้าช่วยข้าออกไปก่อนแล้วข้าจะกลับมาช่วยเจ้านะ และเยียน เจ้าอย่าเพิ่งตะโกนนะหมาจือยังนอนเฝ้าประตูอยู่ข้างนอกเจ้าเป็นเด็กดีอยู่ที่นี่ข้าจะรีบกลับมาช่วยเจ้า
แต่ว่าเจ้า
ฮะ
ซูซู แย่แล้ว พวกเขารู้แล้วว่าซูซูลอบหนีไป
อืม อืม เออ เออ ไม่ต้องกลัว เจ้าเป็นเด็กดีกว่านางเจ้าไม่มีสภาพเช่นนางแน่ <laughs>